สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ฟาง NGAF นะคะสำหรับวันนี้นะคะฟางก็จะมาชวนเพื่อนๆร้อยสายคล้อง mask แบบง่ายๆกันนะคะอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้เลยนะคะ มีลูกปัดนะคะขนาด 8/0 3 สีนะคะ3 สีแบบนี้ฟางใช้สีขาว สีชมพู แล้วก็สีเป็นแบบใสๆสอดไส้เงินนะคะ มีN ขนาด 3 เบอร์ 35 นะคะ N เบอร์ 35 หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ คีมปากจิ้งจกนะคะ ใช้ 2 อัน เวลาง้างจะได้สะดวกนะคะ กรรไกรค่ะ และเข็ม ต่อไปก็จะมียังไม่หมดค่ะ มีตัว เขาเรียกอะไร ก้ามปูนะคะ ก้ามปูที่ใช้สำหรับทำเป็นตะขอ อันนี้ห่วงเลื่อนนะคะ ใช้ 2 อัน ห่วงเลื่อนแบบนี้ใช้ 2 อัน ห่วงที่ติดกับก้ามปูอะค่ะ ใช้ 2 อันนะคะ แล้วก็เจ้า stopper จิ๋วๆนี้ใช้ 4 อันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่เจ้าตัวก้ามปูก่อนนะคะ เราก็จะใช้ห่วงเลื่อนร้อยเข้ากับก้ามปูก่อนนะคะ นี่ใช้คีมปากจิ้งจก 2 อันง้าง มันจะง้างง่ายกว่านะ บิดออกนะคะ บิดออก เราจะบิดแบบ ง้างแบบ บิดออกจากกัน ทวิตออกจากกันนะคะ มันไม่โฟกัสฟึบ บิดแบบนี้ ไม่ง้างเป็นแนว ไม่ง้างแบบฉีกออก แต่ว่าง้างแบบบิดออกจากกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาตัวห่วงเลื่อนไปเกี่ยวกับ ตะขอ ก้ามปูของเรา ใช้มือนิดนึงนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ปิดห่วงค่ะ ปิดห่วงก็คือบิดเข้าหากันเหมือนเดิม จับให้แน่น บิดเข้าหากันเหมือนเดิมนะคะ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้ตะขอเกี่ยวกับห่วงนะ ทำทั้งสองฝั่ง ตะขอเกี่ยวอีกข้างหนึ่ง ตัวห่วงเลื่อน ก็บิดออก ใส่ตะขอก้ามปูเข้าไป แล้วก็บิดเขากลับมาคืนให้เขาสนิทกันเหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ ถ้าเขาไม่สนิทเราอาจจะต้องบีบเข้า นิดนึง บีบเข้า มันจะอุปกรณ์มันจะจิ๋วๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูใกล้ๆหน่อย ปิดเข้าให้เขาสนิทกัน โอเค ได้สองฝั่งแล้ว พักไว้นะคะ ต่อไปก็มาร้อยเข็มกับเอ็น เอ็นนี่ ความยาวของตัวสายแมสสายคล้องแมสนะคะ จะยาวประมาณ 70 เซน เพราะฉะนั้นเราก็ วัดเอ็นไว้เลยประมาณ 70 80 ก็ได้ค่ะ เผื่อไว้นิดนึงนะคะ เผื่อไว้ตอนร้อยหรือตอนซ่อนปลายนะคะ แล้วก็ตัดแล้วก็มาร้อยเข้ากับ ตัว ยังไม่ต้องร้อย ขอโทษค่ะ เรามาร้อยเข้ากับตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า ฟึบ เราใส่ stopper ไป 2 ชิ้นนะคะ 1 แล้วก็อุบ 2 เล็กจิ๋วมาก ใส่ stopper ไป 2 ชิ้นก่อน <laughs> ใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ โอเค แล้วเราก็ร้อยเข้ากับห่วงกับก้ามปูที่เราต่อไว้เมื่อกี้นะ ชึบ แล้วเอาหางของเอ็น หางของเอ็น ปลายของเอ็นนะคะ สอดเข้าไปใน stopper อีกรอบหนึ่ง ชึบ แบบนี้ เห็นไหมจ๊ะ อย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็บีบ stopper เลยค่ะ อันนี้งานยากนิดนึงนะคะ เราต้องทำให้ตัว stopper มันชิดมากที่สุด เราจะบีบทีละอันนะ ชิดมากที่สุด ใช้ คีมปากจิ้งจกของเรา บีบ stopper อันที่หนึ่ง โอเค ต่อไป อันที่สอง เลื่อนมาใกล้ๆกัน ถ้าบีบ2อันพร้อมกันมันมีโอกาสที่เขาจะเลื่อนห่างออกจากกันนะคะ เราก็เลยบีบทีละอัน ปุ๊บปุ๊บ เลื่อนไปใกล้ๆกัน แล้วก็ บีบ ปึ๊บเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ คือจะไม่ใช้ตัวเข็มก็ได้นะคะ หรือจะใช้ก็ได้ เพราะว่าตัว เอ็น เนี่ยเขามีความแข็งของเขาอยู่แล้ว แต่ฟางขออนุญาตใช้แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ร้อยเร็วขึ้นนะคะ ฟางจะ ถนัดการร้อยด้วยเข็มมากกว่า บางคนก็ไม่ถนัด บางคน ถนัดการร้อยลูกปัดแบบ ใช้เอ็นร้อยเลย มันจะแน่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเอ็นเราค่อนข้างใหญ่ ใช้เบอร์เล็กกว่า 35 ก็ได้นะคะ แต่ว่าความแน่นเนี่ย ฟังว่ามันดีตรงที่ว่าเวลาเราร้อยไปแล้วตัวเอ็นมันจะไม่ค่อยเลื่อนไปไหนอะค่ะ ก็เลยชอบนะคะ ชอบในความแน่นของเขา ต่อไปนะคะ เราก็จะมาร้อยสีลูกปัดที่จะเป็นสี ที่ใช้เยอะที่สุดนะคะ คือสี ฟางจะใช้สีเงินเยอะที่สุด สีใสๆนี่เยอะที่สุดนะคะ ร้อยไปสัก 20 เม็ด 1 2 ใสมาก ใสจนมองไม่เห็น 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แล้วนะ เอาลงไปก่อน ปึ๊บ อันนี้จะเป็น ตัว สีส่วนใหญ่ของ mask จะเป็นสีนี้นะคะ สีใสๆแบบนี้นะคะ เอาลงไปก่อน ปึ๊บ อันนี้มันติดกัน โอเค 10 แล้ว ต่อไปอีก 10 ใส่มาก ใส่แจ๋ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค แล้วเราก็ลูดไป นะคะ ทีนี้มันจะมีตัวปลายเอ็นนะคะ เห็นไหมคะ ปลายเอ็นที่เราหลังจากที่เราบีบ stopper แล้วนะคะ เราเอาตัวปลายเอ็นเนี่ย สอดเข้าไปในลูกปัดนะ เหมือนซ่อนเขาเอาไว้นะคะ นิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนะคะ เขาอาจจะเลื่อนหลุดได้ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกันตอนท้ายอีกทีว่าเขาอยู่ข้างใน เรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาขึ้นดอกแล้วนะคะ ขึ้นดอกนะคะ เราจะเอาสีที่จะใช้เป็นกลีบดอก ฟางจะใช้สีชมพูนะคะ ร้อยไป 4ร้อยลูกปัดไป4ชิ้น 1 2 3 4 ปึ๊บ แล้วก็ร้อยสีที่จะใช้เป็นเกสร1ชิ้นนะคะฟางใช้สีขาวเป็นเกสรนะ ปึ๊บเข้าไปเข้าไป ร้อยเข้าไปฟึบอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสีชมพูสีขาว1นะคะ แล้วเราก็เอาเข็ม จิ้มมาตรงสีชมพูอันแรกนะคะ จิ้มที่ทางนี้นะคะ จิ้มที่ทางนี้ฟึบมา แล้วก็ดึง ฟึบ โอเค ทีนี้ มันจะได้เป็นแบบนี้ ก็คือสีขาวแล้วก็มีสีชมพูล้อมรอบอยู่4ชิ้นนะคะ เห็นไหมจ๊ะ พยายามให้เห็น แต่ยังไม่เห็นชัด หาโฟกัสให้ก่อน อย่างนี้ ต้องดึงตึงๆเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ร้อยสีชมพู อีก2ชิ้น 1 2 โอเค แล้วก็แทงเข็มไปตรง สีชมพูอันที่ติดกับสีขาว ไม่ใช่ฝั่ง ไม่เป็นสีชมพูเม็ดที่4อะค่ะ ไม่ใช่เม็ดแรก อันนี้ตอนที่เราร้อยเข็มมาเนี่ย เราจะร้อยให้มันรอบ สีขาว คือร้อยกับสีชมพูเม็ดแรกใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะแทงเม็ดที่4 คือเม็ดที่อยู่ติดกับสีขาวอีกฝั่งหนึ่ง ที่ทางแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงแล้วก็ดึง ฟืบ ปิ้ง ก็จะได้เป็นรูปดอกไม้แบบนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะคั่นด้วยสีเงิน สีเงิน 5 ชิ้น 10 ชิ้นแล้วกันค่ะ มีแถมให้ 1ขอปล่อยอันนี้ไว้ก่อน ปล่อยดอกไม้ไว้ก่อน 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ 10 ชิ้นแล้วเราก็ลูดเข้าไปในตัวสร้อย mask ของเราสายของ mask ของเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ โอเค เยอะไปไหมอ่ะ 10 ชิ้น ไม่เยอะหรอกค่ะ ต่อไป เราก็ทำเหมือนเดิมเลยร้อยสีชมพู 4 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฝั่งละ 3 ดอก 2 3 4 แล้วก็ร้อยสีขาว 1 ชิ้น หลังจากนั้นเราก็จะ ลอด ห่วงตรงสีชมพูชิ้นแรกนะคะ จำไว้นะ 1 2 3 4 เราลอดชิ้นที่ 1 นะคะ ในทิศทางแบบนี้นะ ทิศทางแบบนี้ เพื่อที่จะให้มันเชื่อมกับเกสรสีขาว แล้วหลังจากนั้นเราก็ร้อยสีชมพูอีก 2 ชิ้น 1 2 ทีนี้ เรา จะลอดเข็มไปตรงสีชมพูชิ้นที่ 4 นะคะ คือสีที่อยู่ติดกับสีขาวนะ ชิ้นที่ 4 นะ ตอนแรกเราลอดผ่านชิ้นแรกคือข้างล่างนี้เนาะ แล้วเราลอดอันที่ 2 ที่จะปิดห่วงเราจะลอดผ่านชิ้นที่ 4 ที่อยู่ติดกับสีขาวนะคะ ถ้าใครตามไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ที่ฟังนับจำนวนชิ้นสีชมพูนะคะ 1 2 3 4 นับลำดับไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็ดึง จัดระเบียบดอกไม้ให้มันอยู่ชิดๆปึ๊บได้2แล้วได้2ดอกแล้วนะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราคั่นด้วยสีเงิน 10 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 10 ชิ้น แล้วก็ทำอีกดอกหนึ่งนะคะ ก็คือน่าจะคล่องแล้วนะ สีชมพู 4 1 2 3 4แล้วก็สีขาว 1 นะคะ สีขาว 1 แล้วหลังจากนั้นก็ ลอด เข็มเข้ามาตรงสีชมพูชิ้นแรกนะคะ ในแนวแบบนี้นะคะ แนวลงมา แนวย้อนกลับนะคะ ใช้คำว่าแนวย้อนกลับนะ แล้วก็ ร้อยสีชมพูอีก2ชิ้นที่เป็นกลีบดอกอีก2ชิ้นนะคะ แล้วก็สอดเข็มไปที่ สีชมพูที่อยู่ติดกับสีขาวก็คือชิ้นที่4นะคะ เมื่อกี้เราลอดชิ้นที่1นะ ต่อไปเราลอดชิ้นที่4ปิดห่วง ชิ้นที่4ก็คือชิ้นนี้ที่อยู่ติดกับสีขาวนะคะ แล้วก็ดึง ดึง ให้เป็นดอกไม้แบบนี้ ดึงจัดระเบียบเขานิดนึงนะคะ อ้าว ครบแล้วได้3ดอกแล้ว 3ดอกแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะร้อยสีเงินไปจนได้ความยาวที่เราต้องการเลยค่ะนะคะ อันนี้ได้ประมาณกี่เซนแล้ว ขอวัดก่อน ขอวัด อันนี้11เซนนะคะ 11 ประมาณ10แล้วการตีเป็นเลขกลมๆ 10เซนนะคะ เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น10เซน รวมเป็น20เซนนะคะ ในส่วนของที่เป็นดอกไม้ เราก็จะร้อยสีเงินเนี่ยไป บริเวณตรงกลางตรงคล้องคอเราเนี่ย ให้มันได้50เซนนะคะ ร้อยไปเลยนะ เดี๋ยวมาเจอกัน พอร้อยเสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมนะคะ ทำอีกฝั่งหนึ่งเป็นดอกไม้เหมือนเดิม เดี๋ยวฟังร้อยให้เสร็จแป๊บนึงนะ ตอนนี้นะคะเราละร้อยสี <coughs> เงินหรือสีใสๆของฟางเนี่ยได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาทำดอกต่อไปของเรานะคะ ก็ ใช้สีชมพู4ดอกนะคะ 4ชิ้น และสีขาว1ชิ้น ปึ๊บ เหมือนเดิมค่ะ มาทบทวนกันนะ เราก็จะ เอาเข็ม <coughs> ลอดผ่านสีชมพูชิ้นแรกแบบนี้นะคะ ทิศทางนี้ เราก็ดึงออกมา แล้วก็ร้อยสีชมพูอีก2ชิ้น 1 2 <coughs> สีชมพู2ชิ้นนะคะ เราจะ ลอดผ่าน ใช้เข็มลอดผ่านตัว สีชมพูชิ้นที่4เหมือนเดิม นะคะ ชิ้นที่4ก็คือชิ้นนี้เดิมที่อยู่ติดกับสีขาวนะคะ ในตอนเริ่มต้นนะ ทิศทางนี้นะคะ แล้วก็ร้อยปิด ปึ๊บ ก็ดึงให้เขาชิดกันนะคะ นี่ได้เป็นดอกสวยงาม แล้วก็คั่นด้วยสีใสๆ10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ชมพู4เหมือนเดิม 1 2 3 4 อุ้ยเกินมา แล้วก็ขาว1ค่ะ ขาว1ปึ๊บ เป็นแบบนี้ ก็เอาเข็มลอดเป็นอย่างนี้แนวนี้นะคะ เข้าในสีชมพูชิ้นแรก นี้ทำให้ดูครบทุกดอกเลย เพราะว่าจะได้ <coughs> เหมือนทบทวนไปในตัวนะคะ แล้วก็ร้อยสีชมพูอีก2ชิ้น ก็ลอดผ่าน ชิ้นที่4สีชมพูชิ้นที่4นะคะ ลำดับนี้ดูตอนเริ่มต้นนะ ชิ้นที่4มันจะอยู่ติดกับสีขาว แบบนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็รูดให้ชิดกัน คั่นด้วยสีเงินอีก10ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้น โอเค แล้วก็ ทำอีกดอกสุดท้ายค่ะ ชมพู4 1 2 3 4ถ้าใครมีหลายๆสีเราก็ใช้หลายสีก็ได้นะคะ ชมพูสีขาว1นะ เราอาจจะ ของฟาง ให้ดูเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าคนไหนอยากทำดอกละสีก็ได้นะคะ ลอดมาในแนวนี้นะคะ หลังๆเราจะไม่พูดเยอะแล้วนะ เพราะว่า เราเริ่มชินแล้ว เราเริ่มเก่งแล้ว แล้วก็ชมพู2ปุ๊บ ก็จะลอดเข้าไปในแนว ตำแหน่งชมพูอันที่4นะคะ ที่อยู่ติดสีขาว ฟึบครบแล้วค่ะ ทั้งหมด ฝั่งละ3ดอกนะคะ แล้วก็ปิดด้วยสีเงิน มันคือสีใสๆสอดไส้เงินนะคะ ปิดเท่ากับตอนเริ่มก็คือ 20 ชิ้นนะคะ 7 8 9 10 เอาทีละ 10 จะได้ไม่งง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ครบไหม ฟืบเรียบร้อย ทีนี้เราก็ดึงจัดระเบียบนะคะ ไม่ให้เขาคลายออกจากกันเนาะ จัดระเบียบ แล้วก็มาถึงขั้นตอนร้อยกับตัวห่วงของเรานะคะ ร้อยเข้าไปเลย โอ้ ขอโทษค่ะ เราต้องร้อย stopper ก่อน 2 ชิ้น 1 2 2 ชิ้น แล้วก็ร้อยกับห่วงของเราเข้าไป ปึ๊บ ทีนี้เราก็เอาเข็มร้อยผ่านตัว stopper นะคะ แล้วก็ร้อยเข้าไปในลูกปัดเลยก็ได้นะคะ เราจะได้เป็นการล็อกตัวเอ็นไปด้วยนะคะ ไหวไหม ไหวไหม นี่คือเข็มจะลอดผ่านไหวไหม <laughs> ก็ลอดลูกปัดไปด้วยเลยนะ อุ้ยขอโทษ ลอดผ่านลูกปัดไปด้วยเลย ไหนๆก็มีเข็มแหละ ลูกนี้เขาไม่ให้เราเข้าไปอ่ะ สงสัยรูลูกปัดมันไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้ เราก็มาบีบ stopper นะคะ บีบทีละเม็ด 1 2 โอเค ปึ๊บ หลังจากบีบเราก็ยังสามารถดึงเอ็นได้อีกนิดหน่อยนะ ดึงแน่นเกิน โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดตัวเอ็นที่มันเกินออก เรียบร้อยค่ะ ระวังเข็มนะคะ หาหมอนปักเข็มไว้ ก็จะได้เป็นสายคล้องแมสที่เป็นลายดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งของเรา ไม่มีใครตื่นเต้นเราตื่นเต้นเองก็ได้นะ อันนี้ถ้าเราไม่ทำเป็นสายคล้องแมสเราจะไปทำเป็นแบบสายข้อมือก็ได้ เป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ <coughs> ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เราได้สายคล้องแมสสวยๆเก๋ๆแหละ ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าฟางจะพาทำอะไรนะ บ๊ายบายค่ะ